การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอดโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ภายใต้การบริหารจัดการเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วมของ นายสุรินทร์สุวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ นางสาวธีรการป้องอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีสภาพบริบทเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล มีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์ และพหุวัฒนธรรม มีภารกิจในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขาทั้งหมดสี่เผ่าประกอบด้วย เผ่าอาคา ลีซอ มูเซอร์ และจีนยูนนาน ซึ่งมีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์และพหุวัฒนธรรม โรงเรียนบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นเป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วม ตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง ร้อยเรียงสู่การพัฒนาครู ให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์ สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่กับการมีคุณธรรม ดำรงชีวิตในสังคมได้ อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความเป็นไทยและท้องถิ่นโรงเรียนมีระบบการบริหารและการจัดการ ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วม ประกอบด้วย สาม ระบบหลัก เจ็ด ระบบสนับสนุน และได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการโดยการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สถานศึกษาพอเพียง ซึ่งเป็นการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า มาพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาภายใต้ คิงภูมิพลโมเดล ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจความตระหนักและสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนเพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์และเป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ซี อาร์ ทู Together Model ในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนทั้งในระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านห้วยไคร้โดยผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยมีการกระจายอำนาจการศึกษาออกเป็นสี่ระดับคือ หนึ่ง ระดับปฐมวัย สอง ระดับประถมศึกษาตอนต้น สาม ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และ สี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีการประกันคุณภาพภายในและมีโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารวิชาการนำโดยนางสาวทานทิพย์มีเสหัวหน้างานบริหารวิชาการมีการวางแผนงานที่ชัดเจนพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษามีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยการศึกษาขั้นพื้นฐานที่อิงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปีและหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning พัฒนาครูให้เป็นครูแห่งนวัตกรรมมีการวัดและประเมินผลการนิเทศภายในที่เป็นระบบสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตทักษะอาชีพและทักษะทางวิชาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียงและสมรรถนะของผู้เรียน สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณนำโดยนางสาวรัชนีกรนันตาชัยวุฒิหัวหน้างานบริหารงานงบประมาณมีการดำเนินงานภายใต้ความถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้แบบเชิงระบบและมีส่วนร่วมมีการจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดทำบัญชีการเงินจัดทำรายงานทางการเงินและงบการเงินจัดทำทะเบียนคุมการเงินและพัสดุดำเนินการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการตามขั้นตอนและระเบียบว่าด้วยการเงินและพัสดุมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบติดตามและรายงานการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคลนำโดยนางรัตนามานาวงศ์หัวหน้างานบริหารบุคคล มีการบริหารจัดการและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในสถานศึกษาเชิงระบบและมีส่วนร่วมมีการวางแผนอัตรากำลังจัดทำทะเบียนประวัติของบุคลากรกำหนดระเบียบวินัยและส่งเสริมจริยธรรมและการดำเนินการทางวินัยอย่างเป็นธรรมมีกิจกรรมโครงการส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะและสมรรถนะอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นำโดยนางสาวพรประภาแปงงา หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป ภายใต้การดำเนินงานแบบทำดีทำได้ทำทันที ที่ช่วยให้การดำเนินงานของโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ส่งผลต่อการพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ มีการจัดเตรียมทรัพยากร และอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปตามความต้องการของผู้เรียน ดูแลและจัดการทรัพยากรของโรงเรียน ทั้งอาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ งบประมาณ และบุคลากร ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากร รวมถึงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีบทบาทในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสู่การพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน ผลจากการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาภายใต้ นวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างมีมาตรฐานด้วยคิงภูมิพลโมเดล จากการประกันคุณภาพภายในและการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายอาทิเช่น โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ห้าจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาต้นแบบการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับดีมาก จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย โรงเรียนได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติ เสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลต้นแบบองค์กรแห่งสติในการขับเคลื่อนการสร้างสุขและจิตสำนึกด้วยโปรแกรมสติในองค์กร Mindfulness in Organization เอ็ม ไอ โอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ผ่านการประเมินและตรวจสอบมาตรฐานโรงเรียนดีมีที่ยืนระดับคุณภาพ สาม ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการบริหารจัดการเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่มาตรฐานสากล เป็นการใช้ทรัพยากรในการบริหารจัดการของสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล อันจะทำให้เกิดการผลิตผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับเกิดประโยชน์สูงสุดและตรงกับความต้องการของสังคมและประเทศชาติสืบไป